สวัสดีครับผมน้องๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการผ่อนผันเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2565 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ เรามารู้กันเลยครับว่าของราชภัฏเลยนั้นได้ดำเนินการให้กับนักศึกษากลุ่มใดที่มีสิทธิ์บ้างนะครับ กลุ่มที่นักศึกษามีสิทธิ์ผ่อนผันเข้ารับราชการทหารกองประจำการนะครับ ได้กำหนดว่าให้เป็นนักศึกษาชายที่มีสภาพเป็นนักศึกษานะครับ เป็นผู้มีลงทะเบียนเป็นนักศึกษาของเรานั่นเอง และก็เป็นผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้ลงบัญชีทหารกองเกินเอาไว้นะครับ แล้วก็เกิดในพศ 2544 อายุย่าง 21 ปีครับ อันนั้นคือกลุ่มที่ 1 ส่วนกลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มที่เคยผ่อนผันมาแล้ว แต่ว่ามีการย้ายฐานศึกษามาเรียนที่ราชภัฏเลย อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ 2 ส่วนกลุ่มที่ 3 ครับคือกลุ่ม ผู้ที่เคยเป็นนักศึกษามหาลัยราชภัฏเลยครับพ้นสภาพไปละแต่กลับมาเรียนใหม่ อันนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ผ่อนผันเช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มที่ 4 คือกลุ่ม บุคคลที่ยังอายุไม่เกิน 26 ปี ก็คือกลุ่มนี้มาถึงตีรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นนักศึกษาที่ชั้นสูงขึ้นป.โท ป.เอกก็แล้วแต่ แล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ว่าอายุเกิดพศ 2539 แต่ไม่เกินพศ 2544 นั่นเองนะครับ คือกลุ่มที่ 4 ส่วนเอกสารนะครับที่จะต้องใช้ประกอบในการยื่นคำขอนะเรามาเริ่มที่1ครับเป็นคำร้องทั่วไปคำร้องขอผ่อนผันทหารเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ ซึ่งเดี๋ยวห้อยไว้ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นเราซึ่งจะเป็นเจ้าตัวเองนะครับ จะต้องไปเตรียมเอกสารประกอบด้วยหนึ่ง ใบสำคัญทหาร หรือเราเรียกกันว่าใบสด9จำนวน2ฉบับนะครับ ถัดไปครับเป็นหมายเรียกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ หรือเรียกสั้นๆว่าสด35อันนี้ก็2ฉบับ ถัดไปครับเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน ตามภูมิลำเนาทหารของตัวเองนะครับ อันนี้ก็2ฉบับเหมือนกันภูมิลำเนาทหารคืออะไรภูมิลำเนาทหารคือเป็นเอกสารตัวเดียวกัน หรือที่อยู่เดียวกันกับในหมายเรียกนะครับ เป็นตัวเดียวกัน ถัดไปครับ เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักศึกษาเองจำนวน2ฉบับเหมือนกัน เป็นสำเนานะครับ แล้วก็ตัวที่ถัดไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะฮะให้นำมาด้วย อันนี้ก็ยัง2ฉบับ ส่วน สำเนาอีกตัวหนึ่งสำหรับบุคคลที่เคยผ่อนผันมาแล้วในสถานศึกษาอื่นนะครับ อันนี้ใช้สด43มาประกอบมาแสดงให้เห็นด้วยว่าท่านเคยผ่อนผันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็นำมา1ฉบับ และตัวสุดท้ายครับเป็นใบแสดงผลการเรียน หรือใบ ทรานสคริปต์พิมพ์มาจากระบบการศึกษานะครับ เป็นใบที่สามารถปริ้นได้จากนักศึกษาเอง โดยการเข้าสู่ระบบบริการการศึกษาของตนเองนะครับปริ้นมาโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาที่มหาลัยแล้วให้มหาลัยออกให้ อันนี้ก็ใช้บริการโดยตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ส่วนวันเวลาที่น้องๆจะต้องนำเอกสารเหล่านี้ที่ผมเล่าให้ฟังมาส่ง มีช่วงตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2564 วันสองวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไปจนถึงวันที่ 28 มกราคม 2565 น้องๆครับ วันช่วงนี้จำให้ดีครับ อย่าเลยนะครับ ถ้าเลยกำหนดมหาลัยไม่รับนะครับ โดยเฉพาะประกาศออกมาชัดเจนว่าให้ยึดตามช่วงเวลานี้เท่านั้น หากท่านไม่มาส่งเอกสารนี้ก็จะไม่มีผลกับนักศึกษา แล้วก็นักศึกษาจะไม่ได้มีสิทธิ์นะครับคำว่าสิทธิ์ผ่อนผันทหารก็คือ เมื่อนักศึกษามีสิทธิ์นะครับ สามารถยื่นสิทธิ์ได้ แต่ถ้านักศึกษาไม่แสดงสิทธิ์หรือไม่ยื่นเอกสาร ก็แสดงว่านักศึกษาไม่ต้องการที่จะผ่อนผันนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ คือจะมาโวยวายว่า ผมเพิ่งตัดสินใจได้อะไรเนี่ยไม่ทันนะครับ ต้องตัดสินใจในตอนนี้แล้วก็พิจารณาให้ดีว่าจะต้องเตรียมเอกสารอย่างไร ย้อนไปที่หนึ่งก็คือสำคัญตรงที่เอกสารบางตัวนะครับเช่นสด35เนี่ยบางคนยังไม่ได้ไปรับเนี่ยครับต้องกลับไปทบทวนตัวเองแล้วว่าอำเภอตัวเองจ่ายแล้วนะครับเขาจ่ายแล้วท่านไปรับหรือยัง อันนี้ต้องไปเช็คตัวเองนะครับ ถัดมาครับเอกสารเมื่อจะนำรู้ละว่าจะต้องส่งวันไหน จะส่งที่ไหนครับ มี2ช่องทาง ช่องทางที่1คือส่งด้วยตนเองนะครับ น้องๆมาที่งานวิชาการทหารชั้น 4 อาคารวิทยาการนะครับ เป็นห้องเดียวกันกับห้องงานทุนกยศนะครับ น้องๆศูนย์อาหารของเรานั่นเองมาที่นี่นะครับด้วยตนเอง หรือ2ครับมาส่งมาทางไปรษณีย์ ตัวนี้ทางผมทางมหาลัยจะยึดการประทับตาของมหาลัยเป็นหลักนะยึดประทับตาของไปรษณีย์นะครับ เป็นหลักว่าส่งออกมาจากไปรษณีย์นะวันที่เท่าไหร่น้องอย่าเลยกำหนดนะครับ ถ้าเลยกำหนดก็หมดสิทธิ์นะครับ เป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรที่การแก้ปัญหาตรงนั้น อันนี้คือเงื่อนไขในการที่จะ มาส่งนะครับ หลังจากส่งแล้วน้องๆครับยังไม่เสร็จเท่านั้นน้องๆจะต้องมีกิจกรรมต่อไปก็คือมหาลัยจะต้อง ประชุมชี้แจงให้นักศึกษาผู้ที่ยื่นเอกสารขอรับการผ่อนผันเนี่ย ให้มาฟังคำชี้แจงรวมถึงการเก็บข้อมูลในการทำทะเบียนผ่อนผันของมหาลัยไว้ปีนี้ครับของปีการศึกษานี้ แล้วก็ จะแนะนำเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการสอบถามเบื้องต้น ว่าปีนี้ทำเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อไป ปีหน้าจะเอายังไง ปีถัดไปจะทำยังไงต่อ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงกันในวันประชุมนั้นแสดงว่าน้องๆก็อย่าเพิ่งขาดนะอย่าขาดการประชุมเด็ดขาด ถัดไปหลังจากประชุมเสร็จนะครับน้องๆมีกิจกรรมต่อไปคือมหาลัยจะประกาศรายชื่อนักศึกษาที่มาประชุมกับเราแล้วก็ขึ้นเว็บไซต์ให้รู้ว่าใครบ้างที่มาประชุม ผมย้อนนิดหนึ่งการประชุมนั้นมี2ช่องทางเช่นเดียวกันครับผมลืมไปขออภัยคือประชุมด้วยตนเองที่ห้อง ประชุมชั้น2อาคารเรียนเดิม8ชั้นนะครับชั้น2แต่เราจะ จำกัดคนนิดหนึ่งไม่เยอะนะครับบริการน้องๆที่อยู่แถวละแวกในแถบในมอนี้นะครับแต่ทางช่องทางที่2คือช่องทางออนไลน์จะผ่านระบบ Zoom Meeting นะครับน้องๆให้ติดตามข่าวสารนิดหนึ่งว่าการประชุมเข้าสู่ระบบ Zoom Meeting เนี่ยเดี๋ยวทางเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าจะเข้ารหัสยังไงนะครับเข้า ล็อกอินยังไงหรือว่าหมายเลขเข้าสู่การประชุมได้อย่างไรอีกทีหนึ่งในเว็บไซต์นะครับ หลังจากประชุมเสร็จอย่างที่ผมเรียนคือมหาลัยจะประกาศรายชื่อนักศึกษาขึ้น ในบอร์ดมหาลัยหรือทางเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีใครมีสิทธิ์ผ่อนผันในปีการศึกษานี้บ้างนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่5ส่วนขั้นตอนสุดท้ายครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญน้องๆจำไว้เลยว่าหลังจาก มีการส่งเอกสารเสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้ว น้องๆมีเป็นประกาศรายชื่อแล้วยังไม่จบนะครับน้องๆวันสุดท้ายคือการไป ผ่อนผันทหารด้วยตนเองเนี่ยที่ต้องเดินทางไปตามท้องที่ที่เรียกไว้ ในหมายเรียกเข้ารับราชการสด35เนี่ยน้องๆต้องไปเองนะครับอันนั้นจะมีการพูดคุยกันให้ฟังแต่ละคนแต่ละหมายเรียกก็จะมีการระบุวันเวลาสถานที่ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันน้องๆก็เข้าไปศึกษาดูรายละเอียดแล้วก็เดินทางไปร่วมการผ่อนผันซึ่งจะได้คุยกันในแมตช์ต่อไปอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้แนะนำการส่งเอกสารเรื่องการผ่อนผันทหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ